فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم ترحمون. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ท่านพี่น้องผู้ร่วมละหมาดวันศุกร์ที่รักทุกท่าน ขอให้ตัวผมและพี่น้องทุกท่าน มีความตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาก เพราะแท้จริงการตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และการตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นสิ่งที่จะปกป้องตัวของพวกเราครอบครัวของพวกเราให้พ้นจากไฟนรกของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่รักทุกท่านครับ สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นที่จะต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากที่สุด นั่นก็คือความโปรดปรานที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้พวกเรานั้นเกิดมาเป็นมุสลิม ให้พวกเรานั้นอยู่ในศาสนาอิสลาม เป็นศาสนาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับพวกเราว่าอินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม แท้จริงศาสนาณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามนั้น ถ้าหากว่าเราจะมามามาดูถึงความหมายของศาสนาอิสลาม หลายๆคนอาจจะให้คำนิยามของคำว่าอิสลามนั้นคือความสันติ แต่ความหมาย ที่แท้จริงของคำว่าอิสลามนั้น คือการยอมตน ยอมจำนน ยอมเชื่อฟังยอมศิโรราบให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยอมปฏิบัติตามในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้และออกห่างจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม นี่คือความหมายคำนิยามของคำว่าอิสลาม นั่นก็หมายถึงบุคคลที่เป็นมุสลิม ที่เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิม คนเหล่านี้คือบุคคลที่ยอมจำนนต่อพระต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านี้คือบุคคลที่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกห่างจากข้อห้าม ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไม่ชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนเหล่านั้นเรียกว่ามุสลิม และเมื่อใดก็ตามที่เรานั้นยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็จะพบกับความสุข ดังนั้นความสุขที่แท้จริงมันจึงอยู่ในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น หลายๆที่ พยายามที่จะออกจากกฎของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลายๆคนหลายๆสถานที่พยายามที่ออกอยากจะออกจากกฎของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อต้องการที่จะสนองอารมณ์ของตัวเอง แต่สุดท้าย คนเหล่านี้ไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริง วันนี้เราจึงจะเห็นได้ว่าในสังคมของ มนุษย์โดยทั่วไป สิ่งที่เกิดขึ้น ได้กับหัวในหัวใจของพวกเขาตอนนี้โลกที่มันกำลังเพิ่มมากขึ้น ในสังคมของมนุษย์โลก นั่นก็คือเรื่องราวของไม่ว่าจะเป็นโรคแพนิคไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้า สิ่งต่างๆเหล่านี้ในขณะที่โลกมีความเสรีอย่างมากมาย อยากจะทำอะไรก็ทำ นะอยากจะทำอยากจะคิดอะไรก็คิด ในขณะที่โลกของเรานั้นกำลังเรียกร้องไปสู่ความอิสระในเรื่องของความคิด แต่อิสลามนั้น พยายามที่จะให้ตัวของพวกเรานั้นอยู่ในกรอบของศาสนาอิสลาม วันนี้คนที่อยู่ในกรอบของศาสนาอิสลาม ถูกมองว่าเป็นพวกอนุรักษ์นิยม อาจจะถูกมองว่าคนเหล่านี้เป็นกลุ่มที่ล้าหลังหัวคิด นะไม่ทันสมัยไม่ยอมรับความก้าวหน้า นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ ความที่มัน สิ่งที่มันเป็นญาฮิลียะห์สิ่งที่มันเป็นอวิชชาสิ่งที่มันเป็นความเลวร้ายก่อนหน้าอิสลามก่อนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมานั้นมันยิ่งกว่าสมัยนี้ของพวกเราเสียอีก คนเหล่านั้นไม่เคยพบกับความจริงไม่เคยพบกับความสุขที่แท้จริง คนเหล่านั้นอยู่ในยุคมืด คนเหล่านั้นอยู่ในความชั่วร้าย นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซีนาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดื่มสุราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฆ่า ชีวิต ฆ่าเด็กเล็กที่เพิ่งเกิดออกมาใหม่สิ่งเหล่านี้มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนอิสลามแล้ว แต่หลังจากที่อัลอิสลามนั้นได้มา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น นำมนุษยชาติออกจากความมืดมนนนทการไปสู่แสงสว่างแห่งอัลอิสลาม ดังนั้น เราจึงจะเห็นได้ว่าหลังจากที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์มานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เกียรติกับมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงยกสถานภาพของมนุษย์ ให้ต่างจากสิ่งถูกสร้างอื่นๆอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพยายามที่จะบอกให้กับพวกเราว่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งถูกสร้างที่ประเสริฐที่สุดที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสร้างมา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าละกัดคอลักนัลอินซานะฟีอะห์ซะนิตักวีม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้สร้างมนุษย์มาด้วยกับรูปร่างที่สวยงาม วะละกัดอักรัมนาบะนีอาดัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าแท้จริงเรานั้นได้ให้เกียรติกับลูกหลานของนบีอาดัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกสถานภาพของมนุษย์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบรรดาศาสนทูตมาเพื่อที่จะมาบอกกับพวกเราถึงเป้าหมายชีวิตของพวกเรา ว่าวันนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร ว่าวันนี้ถ้าหากว่าเราจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะต้อง กลับไปที่ไหน นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งบรรดาศาสนทูต และเราเองจะต้องเคารพสักการะต่อผู้ใด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการที่จะให้เรารู้ถึงสิทธิของตัวเรา ว่าเรานั้นจะต้องมีสิทธิต่อสิ่งใดบ้าง ในฐานะของคนที่เป็นมุสลิม ในฐานะ ของคนที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจำเป็นที่ต้องรู้จักสิทธิเหล่านี้ สามสิทธิ หรือว่าสี่สิทธิหลักๆที่เราคุยกันเนี่ยที่จะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยอยากจะให้พวกเรานั้นได้เข้าใจว่า เรื่องของสิทธินั้น ในศาสนาอิสลาม สิทธิเสรีภาพหรือว่าสิทธิต่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดในศาสนาอิสลามนั้นได้พูดไว้ ครอบคลุมทุกมิติ สิ่งแรกที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ในฐานะของบุคคลที่มีศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า ในฐานะที่เราเรียกตัวเราเองว่ามุสลิม นั่นก็คือสิทธิ์ ของมนุษย์ที่จะต้องมีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิทธิ์ของมนุษย์ที่จะต้องมี ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องไม่ทำชิริกต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการที่พวกเรานั้นจะต้องไม่ฝ่าฝืนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราถึงจะได้รับสิทธิ์จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะไม่ลงโทษพวกเรา สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่สำคัญสิ่งเหล่านี้จะต้องเป็นสิทธิ์ที่นำหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเราเรียกตัวเราเองว่ามุสลิม ดังนั้นสิทธิไหนก็แล้วแต่ ที่มันจะมาทำลายสิทธิที่เราจะต้องมอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จะต้อง เป็นโมฆะ นะครับวันนี้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มนุษย์ที่มีความศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถูกมองว่าการคุมฮิญาบของผู้หญิง เป็นการ ละเมิดสิทธิ ส่วนบุคคล วันนี้ การที่เราสอนลูกหลานของเรา นะให้เรามา เราสอนลูกหลานของเราให้เรียนรู้ศาสนา ถูกมองว่าเรากำลังละเมิดสิทธิของเด็ก สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในสังคมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นในโลกของเราในในยุคปัจจุบันที่เรานั้นได้เห็น ในยุคแห่งสิทธิเสรีภาพ กำลังเฟื่องฟู ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งเหล่านี้เราได้ยินกันทุกวันหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นมุสลิมเองก็ยังมีความรู้สึกว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหลายๆครั้งนะครับ พอเราเปิดไปดูในโลกโซเชียลนะครับ มีนักการเมืองคนหนึ่งบอกว่า ในช่วงที่เขานั้น เป็นเด็ก เขาถูกบังคับ ไปเรียนศาสนา แล้วไปเรียนศาสนาทุกวันก็จะต้องถูกกอกใส่ในหูทุกวันก็คือการ ความเชื่อในเรื่องของวันเกียรติความเชื่อในเรื่องของโลกหลังความตาย ทำให้เขานั้นไม่เคยมีความสุข กับการที่เขานั้นไปเรียนศาสนาเพราะทุกวันโต๊ะครูจะบอกกับเขาว่าให้นึกถึงความตาย แต่มันตรงกันข้าม ตรงกันข้ามกับบุคคลที่เขามีอีหม่านต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆเข้าใจในศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้จริงพวกเรา นะมันคือโลกที่เรานั้นจะต้องไปหลังจากที่เรานั้นไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สวนสวรรค์รางวัลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตะเตรียมให้กับพวกเรานั้นมันสร้างความสุขให้กับพวกเราถ้าหากว่าเราอยู่บนโลกนี้แล้วเราเชื่อฟังในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันคือสัจธรรม เราจำเป็นที่ต้องพูดกันเราจำเป็นที่ต้องเรียนรู้กันเพราะเนื่องจากว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมันคือสัจธรรมที่ทุกคนนั้น หลีกหนีไม่ได้ แต่ในขณะเดียวกันบุคคลที่เขานั้นไม่มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาคิดว่าการที่เรานั้น มอบสิทธิ์ให้กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่เรานั้นให้สิทธิของพระผู้เป็นเจ้านั้นอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการจำกัด อิสรภาพของมนุษย์ วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เมตตาพวกเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างมนุษย์และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้ดี ว่ามนุษย์นั้นเป็นอย่างไร กรอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางไว้ให้กับพวกเรานั้นมันเป็นกรอบที่สวยงาม เราจะเห็นได้ว่าในวันนี้ ผู้คนพยายามนะครับอาทิตย์ที่แล้ว ออกมากันเต็มท้องถนน เราก็ต้องยืนยันครับ ก็ต้องยืนยันว่าออกกันมาเต็มท้องถนนเพื่อที่จะ ให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศ แอล จี บี ที หรือแม้แต่คลิปล่าสุดที่ออกมาแล้วมันเป็นที่โด่งดังนะมี เอ่อเขาเรียกว่า ผู้ชายที่อยากจะเป็นผู้หญิง นะครับออกมาเรียกร้องตัวเองว่าถ้าหากว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเป็นมุสลิมที่ดี ก็ได้ ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณคิดอย่างนี้คุณต้องกลับไปดูก่อนที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าความเป็นมุสลิมคือการยอมจำนนต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือไม่ วันนี้คุณจะเป็นมุสลิมที่ดี นะครับคุณก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในกรอบที่ศาสนาอิสลามนั้นได้กำหนดไว้ ไม่ได้มาคิดเองนะว่าเองเออเองแล้วบอกว่าเป็นอย่างนี้ก็ได้ คุณเป็นผู้ชายคุณอยากจะเป็นผู้หญิงแต่คุณอยากจะไปอยู่ในชะรีอะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการคุมผม สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่ยังไงก็แล้วแต่ มันเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นรับไม่ได้ นะครับดังนั้นเนี่ย วันนี้ เราจะเรียกร้องสิทธิ แน่นอนอิสลามมีสิทธิให้หมดอย่างที่ผมบอกอิสลามนั้นมีอยู่หลักๆนั้นมีอยู่สี่สิทธิ อันที่หนึ่งสิทธิ ของบ่าวที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันที่สองสิทธิของตัวเราเอง ในการที่เรานั้นจะทำ ในความอิสระของตัวเองในสิทธิของตัวเองนะครับอันที่สามก็คือสิทธิ ที่บ่าวพึงมีแต่บ่าวพึงมีต่อบ่าว อันที่สี่อันสุดท้ายก็คือ สิทธิของสิ่งอื่นที่ไม่ใช่มนุษย์ นะครับเราจะเห็นได้ว่าอิสลามนั้นได้ครอบคลุมให้สิทธิ นะครับครอบคลุมในทุกๆมิติเลย ในเรื่องของการ ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วางไว้และศาสนาอิสลามนั้นเนี่ยเป็นศาสนาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้วาง นะครับได้ได้พูดถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพของมนุษย์มาตั้งแต่เริ่มต้น นะครับอาจจะบอกได้เลยว่าศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาแรกๆที่มาปลดพันธนาการนะครับของคำว่า สิทธิ ทั้งหลาย ก่อนหน้านี้ผู้หญิงนั้นไม่เคยมีสิทธิ ในสังคม นะผู้หญิงนั้นถูกแต่งงานด้วยกับวิธีต่างๆโดยที่ไม่มีการให้มหัด ไม่มีสิทธิอะไรทั้งสิ้น แต่อิสลามนั้นได้มาให้สิทธิกับผู้หญิงอย่างมากมาย สิทธิแม้แต่สิทธิเด็ก สิทธิเด็กๆนะครับที่ตอนนี้กำลังเรียกร้องว่าต้องการที่จะให้การทำแท้งนั้นเสรี แต่คุณกำลังละเมิดอีกสิทธิหนึ่ง บางครั้งหลายๆอย่างที่เรากำลังเรียกร้องสิทธิเสรีภาพที่เรากำลังกำลังเรียกร้องกันอยู่มันกำลังไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นอีกหลายๆคน แม้แต่สิทธิของชีวิตหนึ่งที่เขานั้นจำเป็นที่ต้องมีชีวิตรอด ในเรื่องของการทำแท้ง นะหรือแม้แต่ ในเรื่องของ สุรา ก้าวหน้านะครับซึ่งตรงนี้ผมอยากจะเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่าผมไม่ได้ต้องการที่จะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง แต่ที่พูดในวันนี้นั้นผมกำลังพูดในมิติของศาสนาและความเชื่อ ซึ่งไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาสนาอิสลามเพียงศาสนาเดียว ที่กำลังต้องการที่จะดิ้นรนในการที่จะรักษาสังคมของพวกเรา แต่ถ้าหากว่าวันนี้พวกเราไม่มีวัคซีน พวกเราไม่เข้าใจว่า สังคมของมุสลิมหรือศาสนาอิสลามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการนั้นมันเป็นอย่างไรแน่นอนวันหนึ่งเราก็อาจจะหลงนะเข้าไปอยู่ในลัทธิความเชื่อนี้ ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ในเมื่อเรานั้นเป็นมุสลิมเป็นบุคคลที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงให้ความเมตตากับพวกเรา เราลองหันกลับมาศึกษาอิสลาม อิสลามนั้นไม่ได้มีเพียงมิติแห่งการทำอิบาดัต การเคารพกราบไหว้ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ศาสนาอิสลามนั้นคือการดำเนินชีวิต ครอบคลุมในทุกสิ่งครอบคลุมในทุกเรื่อง เพียงแต่ว่าในวันนี้สังคมมุสลิมเรานั้นขาดการเรียนรู้และทำความเข้าใจกับศาสนาอิสลามที่แท้จริง วันนี้เราเราจึงจะเห็นได้ว่า หลายๆ ครั้งที่เราเห็นลูกหลานมุสลิม นะครับวันนี้เราเห็นลูกหลานมุสลิมที่เขานั้นไม่ได้เรียนรู้ในเรื่องของศาสนาแต่ไปซึมซับกับแนวความคิดของลัทธิของ เอ่อกระบวนการในการที่จะผลิตซ้ำสร้างดราม่าต่างๆให้เกิดขึ้นนะว่าศาสนานั้นเป็นสิ่งที่มอมเมาว่าศาสนานั้นทำให้พวกเรานั้นล้าหลังอิสลามไม่เคยล้าหลังอิสลามมาก่อนกาลเสมอนะครับดังนั้นจึงอยากจะให้พวกเรานั้นได้เรียนรู้และเข้าใจ ในเรื่องของศาสนาอิสลามให้พวกเรานั้นพยายามปกป้องลูกหลานของพวกเรา เพราะเราเพราะลูกหลานของพวกเรานั้นนะครับเป็นหน้าที่และพวกเขาเหล่านั้นมีสิทธิ์ในการที่จะได้รับการอบรมดูแลจากพวกเรา ให้เขาเหล่านั้นอยู่ในสังคมที่ปลอดภัยให้พวกเขาเหล่านั้นอยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง ตามครรลองของศาสนาอิสลาม นะครับสิ่งเหล่านี้มันจึงเป็นสิ่งจำเป็น ในบางครั้งนะครับบนมิมบัตก็อาจจะต้องเอามาพูดคุยกันบ้าง เพื่อที่จะให้เรานั้นได้เข้าใจ เพราะทุกวันนี้นะครับสิ่งหนึ่ง ที่มนุษย์หรือว่าโดยเฉพาะมุสลิมนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าเสียใจก็คือพวกเรานั้นไม่ศึกษาอัลอิสลาม นะครับหวังนะครับวันนี้เนี่ย พวกคุณนะครับคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมหรือบุคคลที่เขามีแนวความคิดอื่นเขามีสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้อง ในสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าสิทธิเสรีภาพ และพวกเราเองก็มีสิทธิ์ในการที่จะปกป้องลูกหลานของพวกเราปกป้องสังคมของพวกเรา เช่นเดียวกันนะครับหวังจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปกป้องสังคมของพวกเราจะปกป้องลูกหลานของพวกเราจะปกป้องความเชื่อความศรัทธาของพวกเรา ให้อยู่ในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงรักและพอพระทัย หวังจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้พวกเรานั้นเป็นบุคคลหนึ่งที่ได้เห็นความจริงเป็นความจริง และได้ปฏิบัติตามความจริง ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พวกเรานั้นเห็นความเท็จเป็นความเท็จและให้พวกเรานั้นได้ออกห่างจากความเท็จร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮัสนะฮ์วะกีนาอะซาบันนาร